สวีดัสสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมา ดูกันหน่อยครับช่วงดึกนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับผม ครับรอบฝากรอบที่ห้าครับโอ้โหไม่ต้องสืบเยอะนะครับถ้า bet หนึ่งแบบนี้ก็เล่นรอบลึกๆแล้วครับผม ก็ ใคร <coughs> ที่เข้ามาฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครมี step ดีๆการเดิน bet ดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับทั้งหน้าไมค์หลังไมค์นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดเข้าร่วมกลุ่มเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมแจกทุนนะครับแจกทุกท่านรออยู่นะครับผม โอเค ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ครับกดต่อไหลต่อยาวๆไปครับผม มา ทุนหลักสิบหลักร้อยครับแตกพันหยุดก็เพียงพอนะครับผม ใครมีเทคนิคดีก็บอกกล่าวกันหน่อยอุ้ยทั้งแถบครับเขียวเหนียวซับ เขียวมาหน่อยครับเจก็ได้ สวยงามวายติดอย่างนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับสิบช่องสามครับ scatter ต้องเข้าต้องมาเลยครับจาน ส่งอย่างนี้โอเคมีลุ้นไหมครับ กดต่อยาวๆไปครับผม โอเคเข้าเป็นที่เรียบร้อยครับยังแจมยังแจมจัดมาสิบหมุนครับ ดูกัน มาหน่อยแบบบึ้มบั้มนะบึ้มบั้มซัมเบ้นะ อือหือสิบน่าจะมา <coughs> ไม่มาเลย ไหลมาอีกครับ อ่าหมุนสุดท้ายครับส่งกันหน่อย โอ้โหนิ่งจัดเลย อือหือเกินไป ช่องแรกมาครับ อือหือ สวยงาม ช่องสองมา โอ้ไม่เข้าเลย ค่อยๆไล่ bet ค่อยๆไล่ไปนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับถ้ามันมามันมาแน่นะครับแต่ถ้าไม่มาก็ไปพักก่อน <laughs> ค่อยหาจังหวะหาโอกาสใหม่ๆนะครับโอเคลุยกันต่อครับยาวไปครับเพื่อน คิวช่องสามไม่เข้าครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า โอเคขอเคช่องสองไม่มาครับ สเต็ปการเดิน bet ดีๆก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยไปนะครับ โอ้โหแต่โดนดูดแล้วตอนนี้เพื่อนๆสังเกตที่เงินทุนครับเจ็ดสิบกว่าบาท โอ้โหดูทรงต้องฝากอีกรอบมั้งเนี่ย scatter ครับต้องมาครับ ทรงอย่างนี้ อื้อหือไม่เข้าเลย ยาวไปครับผมไหลมาเลื่อนสายต่อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคมีลุ้นแบบบือบัมซัมเบ้ครับผมโอเคมาต่อไหลไปสวยงาม อะไรเข้าต่อเอาขึ้นหนึ่งร้อยเลยครับอือหือ จังซีมันต้องถอนครับ สี่สิบจุดสามห้า ครับไปกันต่อครับเพื่อนๆยาวไป ลุยกันครับ โอเคมีลุ้นไม่เลื่อนซ้ายมา วายติด K หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับเน้นเน้นสวยงามครับ J ต่อสิบก็ได้ อือหือมาต่อครับช่องสอง มีลุ้นไหมครับ อือหือเกินไป สามสิบแปดจุดสี่ห้าครับ <coughs> กดไปลุยไปครับเพื่อน โอเคมา ยาวไปครับผมโอเค scatter เข้าที่ bet หนึ่งครับ ดูต่อยาวๆครับสิบหมุน โอเคมาต่อครับผม ขอช่องสามครับ K J ก็ได้สวยงามติด K อย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดไปเน้นๆครับ โอเคครับ bet หนึ่งนี่ขึ้นมาร้อยกว่าก็ไม่ธรรมดาแล้วนะใครอยากหยุดก็หยุดได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนี่ฝากเอาหลายรอบเหมือนกันนะครับ ก็ ลุ้นแตกพันนะมันจะได้คุ้มทุนนะครับผม โอเค มาครับ J ติดไม่เข้าครับไม่มาครับ ขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับตอนนี้ คิวสวยงามครับช่องแรกมาหน่อยพี่ม่วง <coughs> ไม่มาไม่เข้าเลย ห้าหมุนสุดท้ายครับ ขอ A มาครับ A ไม่มาครับ เกินไปอาจารย์ โอเคสี่หมุนครับผม สามหมุนสุดท้ายโอ้โหนิ่งจัดเลย สิบสวยครับขอเขียวช่องสองครับ โอ้โหไม่มาครับ ตอนนี้คูณยี่สิบสี่แล้วครับโอเคทบไปต่อคูณยี่สิบหกครับอือหือของจริง ลุยกันยาวๆครับโอเคสวยงามครับเงินรางวัลรวมอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดจุดแปดศูนย์ ครับ <coughs> โอเค ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนครับสามร้อยก็เบ็ดสามกดไปไหลไปครับบ่า บึมบัมซัมเบ้ไหมสวยงามครับ มาต่อ ยังไง อื้อหือยังนิ่งอยู่ ไหลมาอีกครับโอ้โห ไม่มา สวยงามครับโอ้โหทั้งแถบทั้งด้านครับดอกนี้ เจติดหวายติดอย่างนี้บึ้มบั้มซัมเบ้โอ้โหเสียดาย <laughs> โอ้โหเสียดายจริง น่าจะมานะเนี่ย ไปกันยาวๆครับผม อือหือยังนิ่งอยู่ครับ เจมา อือหือ โอเค เคมาครับสวยดิหวายติดเขียวเข้าครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบสวยงามครับ ห้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ครับหลุยต่ออืมของจริงครับจาน ไปกันต่อครับผม ขออนุญาต ขึ้น <coughs> bet เลยครับ bet สี่บ้าดูกันหน่อย จริงๆก็ถ้าห้าเจ็ดรอบไม่มาก็พักก่อนนะครับ ถ้ามันเข้ามันมานี่ก็ยินดีด้วยจะได้ไม่ต้องฝากอีกสักรอบนะ โอเคมีลุ้นไหมครับผม โอ้โหยังนิ่งอยู่เลย ร้อยสามสิบครับ bet ห้าเลยครับห้าร้อยละไปกันต่อครับผม ช่องสามครับไม่มาครับ แตกดีหรือไม่ลุ้นกันครับผม เสียวๆไงไม่รู้ว่า bet ห้า อย่าลืมนะครับเข้าร่วมกลุ่มกันด้วยนะครับเดี๋ยว เร็วๆนี้เดี๋ยวแจกมีกิจกรรมแจกทุนแต่จะไม่บอกว่าวันไหนนะครับให้แบบเซอร์ไพรส์นะฮะจะได้ติดตามกันนะครับ เจ๋เข้าโคตรสวยครับดอกนี้วายติดอย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบแน่นอนครับอื้อหือมาดิ เห็นเป้าจานวายติดเคบึ้ม แน่นอนครับผม ช่องแรกมา คิวช่องแรกมาหน่อยไหมครับโอ้โห เกินไหม อ่ะไปกันต่อครับผม มาไหม ไหลมาครับ <coughs> ขอพี่ทอง <coughs> สวยงามครับเลื่อนต่อมา โอ้โหยังไม่เข้าครับเงินรางวัลรวมครับบิ๊กวินไปร้อยแปดครับผม ขึ้น bet ต่อเลยละกันครับ bet หกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของทุนครับ ดูกันยาวๆครับผม เจช่องแรกมา โอ้โหเน้นๆทั้งแถบครับเจช่องแรกมาครับสวยงามไปดีวายติดหนึ่งสี่สามดีเจ็ดร้อยครับ ขึ้นต่อแปดร้อยครับอย่างนี้ก็ไปกันต่อครับยาวๆครับผม โอ้ของจริง ขึ้น bet ต่อเลยครับ bet แปดมา โอเคไหลไปครับผม <coughs> โอเคช่องสาม นี่ลุ้นไหมครับขอช่องสองมาครับ ยังไงต่อ โอ้โหบึมบัมสัมเบแตกความเป็นที่เรียบร้อยครับพันสองครับสวยงาม โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทุนน้อยนะยี่สิบสองบาทเองเพื่อน ก็จบที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ดนะครับนะกับเทคนิคไล่ bet นะครับโอ้โหไม่คิดไม่ฝันมันจะมานะใครชอบฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยครับเจอกันที่ใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย